สวัสดีวันหยุดครับ สวัสดีวันหยุดครับ ทุกคนกำลังอยู่ที่ช่องเฮียบอยร้อยล้านนะครับผม วันนี้ผมอยู่ที่วัดเซนต์ปอลนะครับผมจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ นี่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 ครับผม วัดเซนต์ปอลดูรอบๆนะครับผมเบื้องรอบๆด้วยพี่น้องนี่ครับ นั่นคือโบสถ์เซนต์ปอลนะครับผมอันนี้เป็นอนุสาวรีย์ นะครับผม นี่ครับ ผมมาทำไมที่นี่นะครับ หรือว่าผมมาอีกอย่างมือนี่คือว่าผมจะพาพี่น้องมา คาเฟ่นะครับผม เป็นคาเฟ่อยู่ที่หลังโบสถ์วัดเซนต์ปอลนะครับ วัดเซนต์ปอลนี่ อันนั้นเป็นโรงเรียนสันติภาพนะครับ นี่ เดี๋ยวไอ ทางเดินทางเข้านะครับผม นี่คาเฟ่อยู่ตรงนี้ อันนี้รถจอดอยู่ข้างนอกนะครับผมนี่ รถมันขี่เข้าไม่ได้นะครับผมเพราะว่ามันเป็นซอยเล็กๆตรงนู้นนะครับนี่นี่นี่ นี่นี่ นี่คาเฟ่อะไรอ่ะ ภาษาอังกฤษนะครับผม แต่ว่าก็มีภาษาไทยให้ได้เอิ่นได้อ่านอยู่นะครับผม นี่ครับผม ร้องทำคาเฟ่นะครับผมนี่ ตามเป้าไปเลย นะครับ เดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่ฉะเชิงเทรากันนะครับผมเดินเล่นๆชิวๆนะครับ นี่ กับโบสถ์ ไปครับพร้อมหรือยังฮะ นี่กำลังกินข้าวแล้วนะครับผมไปะ นี่ครับผม เราจะเดินเข้าไปตรงนี้นะครับผม ไปะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปกันก่อนมาเลย ตามทางเดินเข้าไป นะครับ จะเป็นซอยเล็กๆร้องทำ คาเฟ่นะ นี่ครับ วันนี้วันหยุดนะครับผม พี่น้องไปเที่ยวไซเนาะวันหยุด นะครับหาคาเฟ่ใกล้บ้านนะครับเด้อ <laughs> หากินกาแฟ กินน้ำหวาน นะครับนี่ เดินเข้าไป นี่ครับ มาจากเอ่อ ตอตอนะ <laughs> นี่ครับ เขาบอกว่าจะเป็นชุมชนแบบโบราณนะครับผมสมัยเก่าเนาะ นี่ นี่ครับ เดินเข้ามาเราก็จะเจอแบบนี้ มุมแบบนี้ นี่ครับ เห็นบ้านแบบสมัยสมัยเก่าอ่ะ นี่ครับ ย่างมา เป็นไม้เนาะ ริมทาง วันนี้เปิดไหม
ไม่รู้
เดินเข้าไปก่อน <laughs> วันนี้คาเฟ่เปิดไหมครับ เปิดอยู่เนาะอ๋อขอบคุณครับผม <laughs> เปิดอยู่คาเฟ่ ไป เขียนว่าวันนี้เรามา เรามาถูกที่
โอ้โหเยอะมากเลย
นะ ริมน้ำ
เยอะมาก ฝนตกก็จะท่วมอีก
น่าจะท่วมอยู่ไหมดูรอยรอยแล้ว
นี่ไงหลอง
ลองทำ
อ่านว่าหลอง หลองแอนกำเหรอ
ลองทำเหรอ
อ๋อหลองแอน
เอา
คำ
ลองเอ็นคำ คาเฟ่ <laughs> ชิวๆนี่ นี่ นี่ครับ นี่เข้าไปแล้วนี่ มีน้ำหยดด้วยเนาะ นี่ครับ เนี่ยมาถึงแล้วครับเปิดในนี่ เปิดเป็นโมง หยุดทุกวันจันทร์ นี่ครับ นี่มาถึงแล้ว เงียบมากไม่มีใครเลย นี่ครับผม
เมนู
เออในเมนูเราถ่ายดูวิวบรรยากาศก่อนป่ะ
ใช่
นี่ครับ แบบเป็นของโบราณเนาะ เนี่ยครับอ๋อมีแขกอยู่ ฝั่งนู้น นี่ไงริมน้ำ
อันนี้น้ำบางปะกง
เออน้ำบางปะกง เนี่ยมาถึงแล้วเนี่ย
หาที่นั่งก่อน
เออหาที่นั่งได้เลย
ว่าปื้
<laughs>
ว่าอะไร
นี่มีเมนูครับผมอ่าเรียกเมนูก่อนขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ชอบแบบไหน
นี่อีกเหรอ
โต๊ะเก้าอี้ได้หมด ชื่อชื่อร้านชื่ออะไรนะครับ
หล่องกำค่ะ
ลองกัม
ชื่อเตี๋ยกับแม่
อ๋อลองกัมคาเฟ่
เริ่มเตี๋ยแม่ค่ะ
ครับผม มี ใส่ลูกอมสมัยก่อน นี่ครับ วันนี้ว่าจะมา ต้องต้องมามาที่นี่ต้องกินพิซซ่าใช่ไหมครับ <laughs> เนี่ยครับเมนูนี่ แล้วก็มีพวก ผมมาเนี่ยพอจะมากินบวยเนี่ยแหละบวยบวยนะครับเดี๋ยวดูเมนูไปก่อนนะครับ เนี่ย ดูวิวบรรยากาศนะครับ นี่กระเป๋านักเรียนเก่า นี่ครับ ถ้วยกาแฟถ้วยโค้กเก่าเยอะแยะเลยนี่ พวกเป่าพวกแฟบ ทีวีเก่า นะครับ แวบมาแล้วครับ เนี่ยครับ มาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะสั่ง นะครับผม พงกับข้าว กับบรรยากาศนี่ ริมแม่น้ำ
บะกุยที่พ่อถามมันคืออะไรบะกุยอืม
บะกุยเหรอ ผมจะเอาพิซซ่าเนี่ย
อันนี้พิซซ่ามีสองหน้าให้เลือกพิซซ่าแฮมชีสกับ
ใช่
กุ้งปูอัด
โอเคนี่เอา
เอาอะไรคะ มันมีสองหน้ามี
แฮมชีสเหรอ
และกุ้งปูอัด
เอาแฮมชีสดีกว่านะ
แฮมชีสเนาะ
แฮมชีสสักอันหนึ่งนะครับนี่ แล้วก็ผมก็เอาอันนี้บ๊วยบ๊วยมะนาวโซดา
ไหน
นั่นแหละ
นี่เหรอ
ครับผมตามมา โอเคมากินแล้วเดี๋ยวเราสั่งอาหารนะครับผมรอรอ รอดูอาหารก่อนนะครับผมปะ นี่ครับ พิซซ่าแฮมชีสมาแล้ว
ถ่ายรูปให้ค่ะ
มา เราจะกินกันก่อน
เดี๋ยวถ่ายรูปให้เอาโทรศัพท์มาโทรศัพท์มา
ฮะ โอเคเดี๋ยวเราชิมก่อนดีกว่า ชิมก่อนเอาเอาเอา บีให้หน่อยฮะเออจับไปจับไป
อ้าว
นี่แฮมชีสโอ้โห มา อืม <laughs> แบบแซ่บอ่ะ นี่ครับ เยี่ยม พิซซ่าแฮมชีสครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ
ถ่ายรูป เอาโทรศัพท์มาถ่าย
เดี๋ยว